ถ้าเอาเอาเอามาอะไร
สบายดีพี่น้องสบายดีจินดาเร็ว
อืม
ฮะสบายดีลูก
สวัสดี บ่เคยเห็น มีมีให้
กินหมูกระทะพี่น้องไอ้แบบนี้ กินหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สามเตาพี่น้องเอ้ย
เตากลางใหญ่กว่าหมูเนาะพี่น้อง
เตากลางให้เจ้าจ่อย
สติ๊กก็มาแล้วพี่น้อง
เขาเขา
อิหยัง พระ
ของคุณน่ะนะบอกน้อยนมคุณ
พระ
อันอันนั้น
มันเป็นหยัง
อันนี้ผาย่อเด้อ
พระยังนะพระหัก
ผากย่อผากคูนผากดอกหักบ่ได้ผากได้อื่น
เออ
เขาเอาเดินลังไปดามมึงไหนเผือก
บักเจ้ามันผัดไปปอกเปลือกนี่นะแม่นบ่อย่าถามบอกมันแม่น
มันใช่แบบนี้
โอ้ยเต่าบางใหญ่จะแม่นซ่าค่ะนี่ ของแม่เต่าบ่ได้ใหญ่ได้ของแม่นะ
อิหยัง
หน้ากระเป๋าน้อย
อิหยัง
นมคูน
นมคูน
อยู่ในกระเป๋าเงินสีเขียวน่ะหัวไว้
อืม
โอ้ยไปหา
มันเอาเข้ามาเอาพวกผูเรียกไว้ประเทศมัน
น้องคุณก็คุณนะ
ถ้ามันถ้ามันบ่อยากหายมันได้มีเด้อสองโลดแม่นสองโลด
พากูต้องหักคอยรอดเลยรอดรอดรอดกูมือไม่มัดไปมือน่ะประเทศมันใช่รอดไปรอดมากูต้องหักขึ้นผ่าพัด กูหักก่อน
เอาลงนะแม่นี่บ่นะฮะนะ
เออ
วัด
เออแม่ยุบใส่ยุบใส่
เห็นไหม
สบายดีป่ะลุง
เออ
เดี๋ยวไป ได้บ่ได้ได้สุกเดี๋ยวเอามาพี่ก็ได้เบิ่งทางนั้นก็เต็มหมอบ่อะไรเดี๋ยวซั่น
แล้วท่านเลย
อ่า
บ่แม่น่า
นักธุรกิจใหญ่พายกระเป๋า
อ้าวสองคน เบิ่งไอ้ซิมก่อน
สบายดีเนี่ย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลงมือได้กันแน่นี่
ลงมือได้
ให้เละลงนี้
แพงน้องเยอะ
แป้งน้องยุ
โอ้ยบ่แพงบ่แพง
ใส่ตะเกียบได้มาค่ะมัน
เอากูแพงเหรอวะ
แพงมันรู้กันเนาะ
บ่วงมะลินี่ซะจ่อยแม่ใส่ตะเกียบเป็น
นี่โล
ใช้บ่วง
นี่
ทิ้งเอาวงอันตะอันซ่อมมันเนี่ย
ซ่อมบ่
เออเขาจ่อย เขาจ่อยเราบดอันนั้นเรา
ซ่อมบ่แม่นบ่แม่นซ่อนเอ้ย
เอาลงไม่ซ่อม
โอ้
จ่อยทางหลังน่ะ
พี่พี่นี่นี่
เอาเอาไอ้ตักให้มั้ย
อะไร
ลองใส่เราใส่ตะเกียบบ่เป็นพี่น้องสจ่อย
เอายังเอ้ย
เอาแก้วแก้วมาให้พ่อเฒ่า
ฮะ
แก้วแม่เอาแก้ว
น้ำจิ้ม เออ
กินได้เร็ว
หายได้เพิ่นค่ะ มันไม่ได้ติ๊ก
จินดา ผ้าใส จินดาผ้าใส
เอาเด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวพี่น้องได้ลงมือแล้วบัดนี้
อ่ะแล้วก็เจ้า ได้อีกก้อนจะเทออกไปอีก
มาแล้วนั่นบ่
โอ้ยก็ตักไปพี่ไปพุ่นแล้วยัง
ตักให้กินก็เมียเอ้ย
ของบ่เอาหมอก
หมูตักพี่น้องค่ะ
แหลก
มันก็จะตักเมียมันแล้วอ่ะ
จัดใจเนื้อ
เดะเนื้อเนี่ยนะ
แซ่บอยู่ให้จ่อย
แซ่บไปเนาะ
ขอบใจทางผู้ใหญ่ได้เลย
แซ่บเด้อ
มันแม่ฮอดบ่
ฮ้อน
คอยกินคอยลินเด้อบุญบ้านเฮานะ
บุญบ้านเฮาบ่
บุญบ้านเฮาได้คอยกินคอยลิน
บ่อีกอย่างไงละไพ่อารมณ์เต็มหมอโพดมันหมออะไรเขาต้องอารมณ์ขึ้นเลย ทยอยอารมณ์จะตัดหมอออกแล้วเอาหมอใหม่ลงไป
เอาสอดมาได้
กินขา
เด็กเลี้ยงขั้วไอ้แน่นี่ได้
นี่แหละ จังหวะเมาหอยซะเพิ่นได้
ไผมาหอยอ่ะ
ข้าวเดียวข้าวเดียวหมดนี่เหรอ
ก็บอกว่าเออมึงบ่ใส่สมมันข้าวไอ้ข้าวเดียวหมดแต่ว่าเพิ่นกินก่อนนะว่า
น้อยยังน่ะ
คอยเข้าไปคอยเข้าไป
ยังคือเมา
จ้า
เห็ดบ่สุก
คอยเข้าไป
แล้ว
ลุงเมา
มันแหละเห็ดบ่สุกแล้วนะ
เบื่อหอยจี้
ห้อยกี้มันสิเบื่อแล้วเถื่อนเลย
เมื่อวะ
เฮ้ยเอาเสียงใส่เฮ้ย
เมื่อวันที่เราลึกจ้ะ
เอายุบใส่นี่ยุบใส่แล้วก็ตัก
เออ
อ่าเดี๋ยวเส้นเดี๋ยวใส่ให้
เย็น
เออ
ขันหมอนี่นะหมอยัง
น่า
กินน้ำ
ไปไป
เดือดแล้วนะบ่
เอาเบิ้ง
เอาพาปึ๊ดติ๊กติ๊กพามันก็มีถูก
มอนี่หมอข้ามได้นะบ่า
เอาพามาให้หน่อย
พอแล้วไปอยู่คุ้ยมันมันหายไป
ไปแล้วบาทนี่บ่ได้กินได้ควรเลย
มันเกิด ป้าอ้าวโอ้ยเหตุอะไร
เดี๋ยวพอพอสูตรซะก่อน
นี่แหละ เรียก หัวตาแจกเนี่ยยี่สิตา
ได้ยังไม่อีกโอ้มันยี่ตาจะคือว่าแล้วเนาะ
ลุง
เอาจานจานเปล่าให้อายุ
จานบ่
จะผ่าเลยประโยชน์ฝากลูกฝากตับเลย ก่อนกินไป เย็น
บุญบ้านเฮาเพิ่นมากินเนาะ เอาหยัง
จะนั่งบะมุงคนป่าน่ะเป็นไง
สบายดีพี่น้องอยู่ต้องมีได้คนป่า
สบายดีพี่น้อง
ได้กินแล้วบ่วันนี้
กินแล้ว
มีแห้งกว่าวันนี้
อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่า
มีแห้งเพิ่นว่า
แห้งอยู่ กันนะที่จับ
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อผู้เฮ็ดอันผู้ผ่านเงินมาให้ได้กินมีแห้งนี่ก็ดีขอบใจแน่ ขอบใจแน่ในที่ลูก
บ่ธรรมะเด็กคน
ตัวได้วัฒนัทเลย
โอ้ยต้องไม่อันนี้แล้วไม่ขี้ไม่ขี้
เด้น่ะ
เด้น้อง
ทางอีแม่
เอาทอดมานะปะมันบริสนาได้นะ
คนพัฒนาเนาะ
เอาว่าไม่ถูกแล้วแต่แล้วค่อยห้าทีเขาจะเอาเข้าไป
ยังทันขึ้น
ยังอยู่
การที่ใช่เหมือนเจ้าเก่า
เออมันหนักขึ้นช้าการไพ่สู้ใช่นะมันขึ้นช้าการไพ่ทนได้น่ะใช้ได้
ไฟใจดี
เออไพ่ใจดีน่ะใช้ได้
สบายดีพี่น้อง
แซ่บอยู่หรือเปล่า น้องขวัญแซ่บอยู่ป่ะ
แซ่บแซ่บ
เออ
สบายดีพี่น้องโอ้ยข้าความหมอสบายดีพี่น้อง
จะสบายดีแล้ว
สบายดีลุงป้า
หมอกระเดือนยากจังหน่อยคนละ
หมอเบาจ่อยพี่น้องนี่หมอเบาจ่อยเดือนอย่าง
เออปิดไว้ก่อนนี่เออจังหน่อยจะเปิดคนขึ้นมา
นี่
อันน่ะ
เดี๋ยวเทลงเลยเลย
นับสุกไปแล้ว
แล้ว
นับสุกหมอเบิ้ลเลย
โอ้นะกินคนบ้านเดียว
ตั้งตัวไหนเจ้าเล่น
โอ้ย
หักลงมา
ว่า
น้ำชุบมัน
เก็บหอยจะซื้อ
มาเมื่อก็เมื่อ
เนาะ
เก็บหอยมาย่างอีก
มาแล้วหอยจูบแล้วเว้ย
เอา
เก็บลายกัน
เอาน้ำ
ขายแม่มาได้มาถึงเงินที่มานี่
เนาะ
มืดแล้ว
ขายสากมาได้
มือยานปิ้งนะ
เออเอา
เอาปิ้งกันเห็นก็ยากแต่มันจับกันนึงเนาะ
เอ้ยก็มีแต่หัวมัน
เอามันกระปนกันอย่างนี้มันหา
รอกันเห็นมันร้อนร้อยมาใส่กันสิสระนี้อยู่แต่วันนี้ก็สิโป๊ะ
แล้วเขาบอกปิ้งลาย
ยังน่ะ
นี่เนาะ
พี่ก่อนนะ
ลายนี่ลายทั้งห้องเดือดได้ร้อยผ่านนี่
หมูใส่ซองแล้วใส่เจ้าแล้วอ่ะ
จอง
ให้กับจองเลยเนาะจอง
ขอกินขอลิ้นเด้อมวยเรามันเย็นเด้อมันลวกน้ำตาเหาะนะฮะสี่ฟุตนี่มวยหาทำคิด
อีบอยเอออีบอย
พ่อมึง
ลุงลุงเลยไปห้องระบาดมาก
มาอยู่ใช้ลุงอ่ะบ่ได้ได้รับผิดบ่เป็นต้องใส่ถ้วยให้เล่า
ใส่ล่าโลก
พี่มานั่งใกล้คอยพี่ลูกเลย
ไม่ใช่พ่อ
เออไม่หวาน
เล่าแล้วไปนั่งประมาณ
เอาถ้วยมาสิตักให้พ่อเอามาโลดแม่สิตักให้เรา
มีอาจารย์ไว้
เนี่ยนี่มันก็ไป
ทางสายนี่น้องมอง
อยู่ใช้คือแล้วเชื่อเชื่ออยู่ใช้คือแล้ว
สีบึ้งบางกอกไปละมาโอ้ย
แล้วมันรถไฟไปตามมาเชือกและคือหมองไทยหมดแล้วบอกว่า
อ๋อ
เอาไป ขึ้นไปแล้วแล้วมึงเอาบอยังบอ
ป้าเคยแล่นน้ำได้
เอาไหม
จับเชือกแล่นหัวหน้า
แล่นแล่นถือเนาะปะ
ไม่ใช่สวยนะตักของ
ให้จานไปอย่างเงี้ยชามถ้วยเนี่ยโอ้ยถ้วยมันโบมีหยิบจานไปให้นะโอ้ย
ว่าเนี่ยครูผมมีอาจารย์เลย มันจะบอกว่ามีอาจารย์จ้ะ
หนังหนังมัน
ไปแล้วไปแล้ว
มันเลี้ยว
เอามา
นั่งไปเอาน่าจะไปนี่ใช่
คุบหน้าคุบหลังมาเบิ้ง
คนขายผมมีบอก
นี่สร้างพักลางยุกไป
นี่ต่างชาติได้เลย
เหยือกน้
อย่าเป่า
นั่งดีก็เลย
ไปไหนรอไปเอ๊ะ
กินไม่จะว่าทำขี้เนาะ
เนี่ยอีเมลเรื่อยเนี่ยไหนเด้อโอ้ยใช่จองตัวไหนไม่ใช่จ้ะ
หั่นหมดแล้วแม่หมูน่ะ
ก็ให้แม่มึงตีมึงกันเนาะโอ้ยเราตักง่าย
ได้แล้ว
ตักเลยเปลี่ยนกันเลย
ปลาตักขึ้นเจ้าก็ถิ่มลงสิอืมอืม
ได้
ลงสีได้จังเลย
น้ำเบิด
เออบ่ต้องกินน้ำ
เมิดเลย
โอ้โหกินน้ำบ่ได้แล้วที
ไข่เมิด
น้ำได้หายแล้วเนาะ
น้
น้ำได้หายแล้วเนาะ
เออเออ
มันแบบเบิ่ง
บวกมากัน
ในของมัน
บวกนั่นนะ
คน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 
บัวมะลิง
อะไรมอนี่เบให้ที่ปุ๊
บ้านภาษาบ้านเฮาเด้
เนี่ยเฮ้ย
เอาลงสามตัว
พักบ่
เฮ้ยกุ
ยุบพักให้บาเลยนี่
เอามา
ไม่ใช่แม่กระทะเอาจานมันยังเอาเอามันยังโอ้ย
อ้าวพอมึงน่ะกินเรา
กันเนาะนักหูเนาะ
ไปแล้ว
กูก็สั่งเตาอบเลยนี่
เฮ้ยเอาหน้าใหญ่ที่ก่อนตายขนาด
เอาออกก่อนเพราะมันแห้งกระทะเฮ้ยเอาลงนึงทำไมกระทะไฟมันแห้งไฟมันแห้งพวก
เอาไปเงือมาใส่
ลงนั่ง
ขนมมันใช่
ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไป
เมียงเออแป้งนัวใส่
ใส่
นี่
เนื้อหล่ามาใส่บ่เอาไปถึงอาหาร
เกลือใส่
เกลือมันมีกูคิดจะไผ่ย่างใกล้รึบ
ไข่เมิดก็ยังวะ
หมอเขาไปหรอก
เมิดมาซะจ่อย
นั่นแหละ
เงือมือ
เอาแล้วทำนี้รอบหน้าจะว่ากันไหมเอาเป็นชุดเลย
สองโลเนี่ยถึงมัน
ทำไมไปซื้ออันสุดมากเลยบ่อิ่มเนาะ
หาเส้นอยู่อีก
อยู่แล้ว
มันออกแล้ว
จึงมือกูที่ย่างหลับนะฮะไปดำหน้า
คือน้ำหน้าจะไปอีกเลย
ครับครับครับ
แต่พี่น้อง
น้องไรเนาะ
เขาแม่สติ๊ก นั่งเฮียงกัน สุดคำใหญ่ๆเลย
เจ้าไปอาบน้ำได้ใช่ไหม
แซ่บจ้า
แซ่บป่ะจ้า แต่แต่เมื่อกูนั่งไปกินน่ะอยู่ปากซองพี่เนาะ ไปกาฮะก็มากินอีก เดี๋ยวรอบนี้
ถ้าไปกินเงินนะ
เดี๋ยวห้องน้ำแล้วก็จะได้กินอีกเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเยือนนั่ง
ฝนตกเจ้าไปน้ำออก
เอ่อมีผู้ใหญ่เพิ่นได้ตักมาบอกแล้วเนาะ แล้วห้องน้ำเมื่อใดก็สลองมื้อนั้น
บ่เพิ่นประทานขานผู้ยัง
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงสำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขทุกคนเนาะสมองสุบอนเด้อ สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้อง
จะเกลือจะ
น้ำมันรวมมันนั่น
จัง สบายดี
ขอบใจหลายๆเด้อ
แซ่บคักแซ่บแน่
ทางผู้ใหญ่เนาะ ขอบใจหลาย
แม่เอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
อายุดีมีแห้งเด้อ
ๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงบ่สุขทุกคนสมองสุบอนเนาะขอให้ทุกท่านจง จงมีความสุขความเจริญมั่งมีเงินทองสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
ล้างหน้ามาหมด
สบายดี